สวัสดีครับ ร้านสามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ เรามาแนะนำรถสวยน่าใช้กันหนึ่งคันนะครับ วันนี้นะครับ เป็นรถเข้าใหม่กับ โตโยต้า Hilux Revo นะครับ รถจดทะเบียนปี 2017 นะครับ เครื่องยนต์ 2.4e นะครับ Prerunner ยกสูงมาพร้อมหลังคา Carryboy นะครับ Carryboy สวยๆ ซีรีส์ 7 นะครับ หลังคา Carryboy ตัวเตี้ยนะครับ ภายในมีเบาะนะครับ มีเบาะนั่งภายในนะครับสำหรับ Carryboy บรรทุกของก็ยกออกได้ถอดออกได้นะครับ เดินทางก็นั่งได้นะครับรถจดทะเบียนปี 2017 นะครับ โตโยต้า Hilux Prerunner มาดูภายในกันเลยนะครับ ภายในสวยๆนะครับเบาะหุ้มมานะครับด้านหลังสะอาดสวยเอี่ยมอ่องเลยนะครับเบาะคู่หน้าใหม่กิ๊บนะครับ มีจอให้นะครับ กล้องถอยมีนะครับ ฟังก์ชันเดิมๆบริษัทนะครับพวงมาลัยมีนะครับ ไม่วิ่ง 200,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ มือเดียวออกห้างนะครับจดทะเบียนปี 2017 นะครับ ยางมิชลินนะครับ ดอกเต็มนะครับ คันนี้เสนอราคา 458,000 บาทนะครับ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์กัน สวยๆน็อตไม่ขยับนะครับ ซุ้มโช้คเบ้าโช้คเดิม ระบบเบรก ABS นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ รถเดิมๆ รถผู้สูงอายุแล้วนะครับ เดิมๆ สวยเดิมกิ๊บน็อตไม่ขยับสีไม่เคยซ่อมนะครับ ไม่เคยซ่อมสีเคลียร์สีนะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 บาทนะครับ สนใจสอบถามได้เลย สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ สายตรงสายด่วน 062-359-8000 ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับสำหรับท่านใดที่หารถใช้งานนะครับ เดินทางปีใหม่นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูเครื่องยนต์กันนะครับ นิ่งๆนิ่มๆนะครับ รถเดิมๆรถเจ้าของเดิมเป็นคนสูงอายุแล้วครับ ปลอดอุบัติเหตุ 100% นะครับใช้งานเหมาะสมเลยนะครับ นิ่งๆนิ่มๆแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ ไม่มีกลิ่นอับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ จอถอยหลังมีให้นะครับ ถอยหลังมีให้เรียบร้อยชัดเจนนะครับ ภาษีเต็มไม่ขาดนะครับ สนใจรถคันนี้อย่าลืมนะครับ สอบถามได้เลย สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานี 062-359-8000 นะครับ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 บาทนะครับสำหรับ Hilux Revo Prerunner นะครับ 2.4e จดทะเบียนปี 2017 นะครับ แอร์แบ็ก ABS พร้อม หลังคา Carryboy พร้อมนะครับ เบาะนั่งโดยสารด้านหลังพร้อมนะครับ สามารถคาร์เซ็นเตอร์สุราษฎร์ธานีนะครับ ขอบคุณมากครับ